สวัสดีครับตาทองครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะพาไปไหนครับ
วันนี้จะเข้าป่าหาหน่อไม้แล้วครับ
ป่าหรือในเมือง
ในเมืองนะครับ มีมีหน่อไม้อยู่ครับ
หลังบ้านนะ
ครับครับจะเข้าไปหาหน่อยครับ มีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ไหนลองพูดแบบคลิปตาอะไรอะลุงนะลุงหรือตา
อ๋อ มันจะมีอะไรก็บอกตานะจะตาทำให้ดู
<laughs> ไปหาหน่อไม้
ไปเลยครับ หาหน่อไม้ดีครับ
เขาเรียกหน่อไม้อะไรครับเนี่ย
นี่เลี้ยงไม้เลี้ยงครับ
ไม่ใช่ไผ่ลวกใช่ไหม
โอ้ไผ่ลวกเข้าใกล้ไม่ได้เลยครับ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหร้อน ลวก
ฟ้องหมดนะ
ครับ มีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
มีไหมเนี่ย ฝนเพิ่งตก
โอ้ย
หยุด
นี่เลยคนหาไปแล้วครับนี่
ไอ้ฝนเพิ่งตกไปไม่กี่วันอ่ะนะ
นี่เลยคนคนคนเอาไปนี่ครับ
ไหน
นี่ครับเนี่ยแล้วใหม่ๆเลยครับนี่ครับเนี่ย
โอ้มีคนมาขุด
ครับมีคนมาขุดก่อนแล้วครับ
ก่อนหน้าเราแล้วอ่ะ แล้วแล้ว แล้วหาไอ้หน่อไม้ใช้จอบหรือใช้เสียม
โอ้ โหธรรมดาใช้เสียมนะครับนี่จำเป็นต้องใช้จอบขุดเลยครับ
หาเสียมไม่เจอนะ
หาเสียมไม่เจอครับ
มีกี่หน่อมีไอ้มีกี่กอครับเนี่ยสองนะ
มีแต่สองกอครับ โอ้โหลอยคนหาลอยคนหาไปแล้วครับ
มีสองกอ มีเรื่องเล่าไหม
โอ้โห โอ้โหหน่อไม้นะครับ โอ้โหนี่หอยอะไรเนี่ย
นี่ อันนี้อะไร นี่หอยเขากินไหมเนี่ยหอยทากเหรอ
นี่หอยอะไรไม่รู้นะครับกินได้หรือเปล่าครับเนี่ย
หอยอะไร
เขาเรียกหอยหอยทากป่ะครับ
หอยทากป่ะที่หอยคอยรับใช้หอยอะไรงี้ไหม
ครับน่าจะใช่หอยทาก
หอยทากหอยทาก
ครับทิ้งไปครับไม่กินไม่ได้ครับ
ทากหรือทาก
โอ้ยแล้วค้นหาไปก่อนหน้าแล้วครับ ครับ
วันนี้จะไปแกงอะไรตะทองถ้าได้
โอ้ย เขามันส่วนมากเขาจะไปแกงเปิดกันนะครับ
แกงเลือดเทื่อเหรอ
แกงเลอะเทอะนะครับเหนียวเหนียวอ่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับตะทอง
โอ้อยู่นี่อยู่นี่ที่ไอ้บางพรมเนี่ยนะครับ
อยู่ที่คลองบางพรมเหมือนเดิมนะ
ครับแต่ด้านอยู่ด้าน
พุทธมณฑลสายสาม
ด้านหลังครับ
ด้านหลังมันจะมี
มีไผ่อยู่ครับ
ไผ่อยู่
โอ้
เจอแตนเจออะไรไหมเนี่ย
เจอแตนก็วิ่งครับ โอ้เจอแล้วครับนี่ครับหน่อครับ โอ้
เจอไหม
หน่อเล็กครับนี่ไงครับ
ไหนดู ไหน
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้ ไหน
นี่ครับ
ได้ยังครับเนี่ย
โอ้นี่ยังเล็กไปครับ
กินได้ยัง
กินแล้วกินได้ครับแต่มันยังเล็กไปหน่อย
พอไหมเนี่ย
โอ้ต้องหาต่อครับเดี๋ยวดูกอใหม่ก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับนี่หน่อนึงครับ
อ้าว เจอไหม
นี่ครับ โอ้นี่หน่อ
ขวดบาดมือ
นี่ครับ
นี่ก็เล็กอยู่ใช่ไหม
ครับนี่ครับ
อันนี้เราต้องขุดลึกลงไปขนาดไหนครับ
โอ้นี่ไม่ลึกแล้วครับเพราะมันขึ้นมาสูงนะครับอันนี้
อ๋อ
ครับโอ้โหจอบจะขุดได้หรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่จะจะเอาไหมครับเนี่ย
โอ้มันยังเล็กไปมั้งผมว่า
เล็กเนาะ
ครับ
ยังเล็กไปอ่ะ
ดูเดี๋ยวดูหน่อยต้อง
แล้ววิธีวิธีการขุดนี่ขุดลงไปลึกไหมครับจากจากจากดินจากพื้นดินเนี่ยครับขุดขุดหน่อไม้เนี่ยครับ
โอ้ย มันจะลึกหน่อยแล้วครับอันนี้โอ้โห
เพราะว่ามัน กินได้อยู่นะไอ้ใต้ใต้ดินนะ
ครับ นี่ครับขาวโชดเลยครับ ครับต้องขุดลงมานี่นะครับนี่ครับ
เอาไหมเนี่ย
โอ้เอาบอกครับโอ้โหหนอนนี่ยาวแล้วครับนี่ยาวแล้วครับนี่ครับ
เออกินได้ไหมเนี่ย
โอ้ต้องต้องเอายอดเลยครับนี่ครับนี่ครับ
ฮะ ถ้าเราตัดยอดไปแล้วมันยังเป็นลำไผ่อยู่ไหมครับ
เป็นก็เป็นได้ครึ่งเดียวครับ
มันจะตายเลย
ไม่ตาย ครับเดี๋ยวก็แตกขึ้นไปเอายอดไปแล้วมันก็เป็นไม้เป็นไผ่ด้วนไปครับ
อ๋อ
เป็นไผ่ด้วนไป
มีเรื่อง ผีเรื่องอะไรเล่าไหม
นะ
เคยไปหาในป่าอะไรแล้วหลงป่าหรือว่าเจอผีเจออะไรไหม
อ๋อ โอ้ผีหน่อไม้ครับ
ใช่ผีต้นไม้มีไหม
ไม่รู้นะเคยจะหลงป่าครับหลงแบบว่าขึ้นบนเขาอะ ลืมลืมทางลงเลยอะ เดินไปเรื่อยเอ้าเจอแล้วครับนี่ครับ
ฮะ
นี่ครับนอนนี่ครับ
อ๋อ นี่อีกหน่อหนึ่งเลย
นี่ครับ
พอไหมเนี่ย
ครับ
แล้วก็ใส่หลายๆอย่างนะ
โอ้
ใส่หน่อไม้ใส่อะไรได้บ้างใส่อะไรบ้างอะฮะ
ใส่หน่อไม้ใส่เห็ดได้ครับ
อ๋อก็กลายเป็นแกงเปิดนะ
ครับ ครับใส่เห็ดใส่ โอ้โห
เอาไหมสรุปแล้ว
เอาเปล่าครับโอ้โห
พอไหม พอไหมล่ะ
มันจะขุดยากเลยครับ
หรือว่าปล่อยมันไว้ก่อน
ว่าปล่อยไว้ก่อนนี้ครับ
เดี๋ยวค่อยวันหลังให้มาเก็บนะ
ครับแล้วหน้าวันหน้าเรามาเก็บครับให้โตอีกหน่อยครับเดี๋ยวคุมไว้ก่อนครับ
หน้า คุมไว้ก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวมีคนมาเห็นอ่ะ
เดี๋ยวคนมาเห็นครับ <laughs> คุมไว้ก่อนครับนอนไว้ก่อนไปนอนครับ เดี๋ยวคุมไว้ก่อนคุมไว้ก่อน
ยังไม่เอาเนาะ
ยังไม่เอาครับ
เดี๋ยวไปหาอย่างอื่น
ครับ
ไม่ไม่ไม่เอาเนาะ
ครับไม่เอาครับไม่สำเร็จ
ต้นอะไรตะทองเนี่ย
นะครับ อ๋อนี่ต้น นกยุง
แต่ก็ดีนะมันไม่นะกำแพงไม่นั่นนะ
ครับ
ไม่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 ขนาดเบียดกำแพงกำแพงยังไม่พังเลยน่ะ
แผงนี้ไม่พังนะ แผงนี้มาตรฐาน สรุปว่าเจอสามหน่อนะครับ
เจอสามหน่อแต่
มันยังเล็กอยู่ครับ มาไม่ทันหน่อใหญ่เขาเอาไปหมดนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็
ครับ
ไม่ไม่ได้เนาะ
ไม่ไม่สำเร็จครับ
เดี๋ยวไปตลาด
ครับ
ซื้อแกงเปิด
ครับผมครับผม
ตอนเย็นนี้กินแกงเปิดกะว่า
อุปกรณ์แล้วไม่พร้อมเลยครับนี่ครับนี่ครับอุปกรณ์นี่มันขุดหนูนะครับไม่ได้หาหน่อไม้
อันนี้อะไร
นี่บักจกครับ
จก
บักจก คือจอบเลยครับ นี่ครับ ต้องหาเสียมครับ
อืม โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยค่อยมาขุดแล้วเดี๋ยวแกงเปิดโชว์ครับ
ครับ ครับผม ครับ
ครับ
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
พูดพูดพูดเหมือนลุงอ่ะลุง
อ๋อมีมีมีอะไรให้ให้ทำก็บอกตานะครับ ตาทองครับ